หลังจากที่นางเอกเปิดประตูนะครับแล้วก็เจอกับพระเอกนางเอกนั้นก็ถามพระเอกว่าคุณมาทำอะไรที่นี่พระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าเขาต้องการให้นางเอกกลับมาทำงานกับเขาอีกเพราะว่าตอนนี้บูรุตต้องการนางเอกมากๆซึ่งนางเอกก็เตรียมตั้งท่าจะปฏิเสธครับเพราะว่าเธอก็ยังไม่ให้อภัยพระเอกที่พูดจาไม่ดีกับเธอตอนนั้นแต่ว่าอยู่ๆบูรุตนั้นก็แอบตามพระเอกมาด้วยโดยที่ตัวพระเอกเองก็ไม่รู้ตัวนะครับและในตอนนี้บูรุตแม้จะปลอดภัยแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเองนางเอกเมื่อเห็นบูรุตเธอก็รู้สึกสงสารและก็เห็นใจมากครับบูรุตมาถึงก็ได้ทักทายนางเอกแล้วก็ขอเข้าไปดูในบ้านของนางเอกหน่อยฟาโทสก็เลยอาสาจะพาบูรุตทัวร์บ้านนางเอกครับและพระเอกก็ไปคุยกับนางเอกต่อโดยพระเอกก็ได้เล่านะครับว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุบูรุตก็เปลี่ยนไปมากเขาอ่อนไหวและไม่ยอมฟังใครทั้งนั้นพระเอกก็เลยต้องมาหานางเอกแล้วก็ขอร้องนางเอกนะครับเพราะว่านางเอกก็เป็นคนที่บูรุตรักแล้วก็ไว้ใจมากเขาอยากจะให้นางเอกกลับไปทำงานกับเขาแล้วก็ช่วยดูแลบูรุตนางเอกก็เลยบอกไปครับว่าเธอเองเนี่ยก็สงสารนะแล้วก็อยากดูแลบูรุตเหมือนกันแต่พอนึกถึงคำพูดของพระเอกมันก็เลยทำให้เธอไม่อยากจะทำงานนี้พระเอกก็เลยพยายามขอร้องนางเอกครับให้นางเอกมาช่วยดูแลบูรุตให้หน่อยจนสุดท้ายแล้วนางเอกก็ยอมใจอ่อนแล้วก็ตกลงจะกลับไปทำงานเป็นเชฟให้กับพระเอกแล้วก็พ่วงดูแลบูรุตไปด้วยครับและพระเอกก็เลยบอกกับนางเอกว่าหลังจากนี้นางเอกต้องไปค้างที่บ้านของเขานะเพราะว่าบูรุตมักจะฝันร้ายตอนกลางดึกก็เลยต้องมีคนดูแลเขาตลอดนางเอกก็ตกลงตามนั้นส่วนทางด้านเดมิดก็ยังนั่งคุยกับเดนิสอยู่นะครับโดยเดนิสนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเดมิดถึงได้เลิกกับเฟริดทั้งที่มีแผนจะแต่งงานกันอยู่แล้วแถมเดมิดก็ยังไปแต่งงานกับฮาคานอย่างรวดเร็วอีกด้วยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนี้หรือเปล่าแต่ว่าเดมิดก็ได้บอกนะครับว่าเดนิสเนี่ยมีอคติต่อฮาคานมากเกินไปแล้วแล้วเดมิดก็ยังบอกอีกนะครับว่าตอนนี้เธออยากจะเจอกับบูรุตบ่อยๆเพราะว่าเธอเองก็อยากดูแลในฐานะน้าของบูรุตเดนิสก็เลยบอกนะครับว่าเรื่องนี้จะต้องไปถามพระเอกก่อนเพราะว่าตอนนี้บูรุตอยู่ในความดูแลของพระเอกเดมิดก็เลยไม่พอใจครับแล้วก็เลยบอกไปนะครับว่าเธอเป็นน้องสาวแท้ๆของเดเมียนะทำไมเธอจะไม่มีสิทธิ์พบเจอหลานของตัวเองเดนิสก็เลยบอกนะครับว่าถ้าเกิดมานั่งเถียงเรื่องนี้ก็คงไม่มีประโยชน์เพราะว่าบูรุตเนี่ยก็บอบช้ำจากเหตุการณ์นี้มามากพอแล้วแถมบูรุตเองก็ไม่เคยเจอหน้าเดมิดมาก่อนด้วยถ้าอยู่ๆมาเจอตอนนี้มันก็คงยากที่บูรุตจะเข้าใจได้ซึ่งการที่เดมิดอยากจะเจอบูรุตมากขนาดนี้นะครับมันก็เป็นหนึ่งในแผนของเธอกับฮาคานที่วางเอาไว้ด้วยโดยฮาคานก็ตั้งใจจะยื่นเรื่องไปถึงศาลเพื่อขอสิทธิ์รับบูรุตมาเป็นลูกเพราะว่าเดเมียกับเซเนฟก็มีหุ้นส่วนในบริษัทของพระเอกรวมกันถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อในตอนนี้ทั้งคู่ไม่อยู่แล้วหุ้นเหล่านี้ก็จะตกเป็นมรดกของบูรุตฮาคานก็เลยตั้งใจนำบูรุตมาเป็นลูกและก็ครอบครองหุ้นเหล่านั้นด้วยตัวเขาเองครับเขาก็เลยเริ่มดำเนินการทางกฎหมายทันทีจากนั้นในวันต่อมานางเอกก็ได้พยายามติดต่อหาเดนิสเพื่อจะปฏิเสธข้อเสนอไปเป็นเชฟให้กับเขานะครับแต่ว่าเดนิสก็ไม่รับเพราะว่ามัวแต่ซ้อมดนตรีอยู่ แต่เมื่อซ้อมเสร็จเขาก็เห็นว่านางเอกโทรมาครับเขาก็เลยมาเซอร์ไพรส์ด้วยการรอนางเอกอยู่ที่หน้าบ้านของนางเอกและเมื่อนางเอกเจอเดนิสเธอก็เลยบอกนะครับว่าตอนนี้เธอต้องไปดูแลบูรุตที่บ้านของพระเอกแล้วก็จะไปเป็นเชฟให้กับเดนิสไม่ได้แล้วเดนิสได้ฟังก็เข้าใจครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องของบูรุตก็สำคัญที่สุดเขาก็เลยอาสาไปส่งนางเอกที่บ้านของพระเอกและเมื่อนางเอกมาถึงที่บ้านของพระเอกครับพระเอกก็ได้บอกว่าบูรุตมีนัดทำกายภาพซึ่งที่ผ่านมาบูรุตก็ปฏิเสธจะทำมาตลอดเขาอยากจะให้นางเอกเป็นคนช่วยพาบูรุตไปแล้วก็ดูแลด้วยนางเอกก็ตกลงตามนั้นซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ชวนเดนิสไปที่บริษัทด้วยกันครับเดนิสได้บอกนะครับว่าเขาไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่แต่ว่าพระเอกก็บอกว่าอยากให้เดนิสเนี่ยไปนะเพื่อจะช่วยกันจัดการเรื่องของเดเมียแล้วก็เซเนฟและเมื่อเดนิสกับพระเอกไปถึงที่บริษัทพวกเขาก็ได้คุยร่วมกับเอนจินด้วยโดยทางเอนจินก็ได้บอกว่าจะต้องจัดการเรื่องผู้ปกครองของบูรุตให้เสร็จเรียบร้อยว่าใครจะเป็นผู้ดูแลบูรุตต่อเดนิสนั้นก็ตอบมาทันทีครับว่าให้พระเอกเป็นผู้ปกครองบูรุตไปนั่นแหละเพราะว่าเขาเชื่อใจพระเอกและบูรุตเองก็รักพระเอกมากด้วยพวกเขาก็เลยตกลงกันตามนั้นและเมื่อคุยกันเสร็จนะครับเดนิสก็ได้โทรหานางเอกแล้วก็ชวนนางเอกให้พาบูรุตไปนั่งเล่นที่บ้านของเขาหลังจากทำกายภาพเสร็จนางเอกก็ตอบตกลงครับแล้วหลังจากนั้นเดนิสก็ได้โทรหาเดมิดโดยเดนิสก็ยอมให้เดมิดมาเจอบูรุตได้แต่ว่าจะต้องเจอที่บ้านของเขาเท่านั้นเดมิดนั้นก็โอเคครับแล้วก็ได้บอกข่าวดีกับฮาคารด้วยความดีใจซึ่งฮาคารนั้นก็ได้ใจครับก็เลยบุกไปหาพระเอกถึงห้องทำงานของเขาเพื่อจะบอกนะครับว่าตอนนี้เขายื่นเรื่องไปที่ศาลเพื่อจะขอบูรุตมาเป็นลูกบุญธรรมแล้วพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจมากครับแล้วก็บอกกับฮาคารนะครับว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้เพราะว่าแม้แต่หน้าของบูรุตฮาคารและเดมิดก็ยังไม่เคยเห็นฮาคารก็เลยอ้างนะครับว่าตัวเขากับเดมิดอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมันจะเหมาะกับการดูแลบูรุตมากกว่าพระเอกที่เป็นชายโสดอยู่คนเดียวแบบนี้โดยฮาคารก็ยังบอกอีกนะครับว่าเขาไม่ได้มาเพื่อขอความเห็นแต่มาเพื่อบอกให้รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ต่างหากซึ่งเมื่อพูดจบฮาคารก็เดินออกไปทันทีโดยพระเอกนั้นก็โกรธในเรื่องนี้มากครับก็เลยเรียกทีมทนายเข้ามาประชุมด่วนและทางด้านเอนจินเขาก็ได้นัดฟาโทสออกไปกินข้าวด้วยกันครับซึ่งฟาโทสก็ยังเล่นบทสาวแฟชั่นไฮโซได้อย่างแนบเนียนแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้โทรมาตามเอนจินให้กลับที่บริษัทด่วนเอนจินก็เลยจะขอไปส่งฟาโทสที่ทำงานนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าที่ทำงานของฟาโทสนั้นไม่มีอยู่จริงเธอก็เลยพยายามปิดบังครับแล้วก็บอกให้เขาส่งเธอลงตรงที่อื่นแทนส่วนทางด้านของพระเอกเขาก็ได้เข้าประชุมกับทนายครับโดยทนายก็ได้บอกว่าข้อได้เปรียบของฝั่งฮาคารกับเดมิดก็คือการที่เดมิดเป็นน้าแท้ๆของบูรุตแถมยังอยู่กันเป็นครอบครัวด้วยซึ่งฮาคารจะใช้เรื่องนี้มาเป็นข้อได้เปรียบของฝั่งเขาแต่ว่าพระเอกก็สามารถใช้เรื่องความสัมพันธ์ของบูรุตกับเดมิดที่มีน้อยมากหรือแทบจะเรียกว่าไม่มีเลยก็ได้มาเป็นข้อโต้แย้งในศาลพระเอกก็ตกลงตามนั้นครับแล้วก็ให้ทนายจัดการเตรียมงานให้เรียบร้อยเพราะว่าเขาก็จะไม่ยอมให้บูรุตตกไปเป็นเครื่องมือของฮาคารกับเดมิดอย่างเด็ดขาดส่วนทางด้านนางเอกตอนนี้เธอก็ได้พาบูรุตมาหาเดนิสที่บ้านนะครับและทันใดนั้นเองเดมิดก็ได้มาที่บ้านของเดนิสโดยเดนิสก็ค่อยๆอธิบายให้กับบูรุตฟังนะครับว่าเดมิดก็คือน้าของเขาที่ไปอยู่ออสเตรเลียมา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อแม่ของบูรุตก็เคยเล่าให้กับบูรุตฟังแล้วนะครับว่าตัวเขาเองมีน้าสาวแต่ว่าน้าสาวของเขาก็ย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลียและการที่พ่อแม่ของบูรุตบอกไปแบบนั้นก็เพื่อป้องกันไม่ให้บูรุตสับสนครับและก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายของผู้ใหญ่มันก็เลยทำให้เดมิดเองเนี่ยต้องเล่นละครตามน้ำตามคำบอกเล่าของพ่อแม่บูรุตนั่นเองครับซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าบูรุตเองจะตื่นเต้นกับการที่เดมิดมาจากออสเตรเลียนะครับและเดนิสก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับนางเอกฟังแล้วก็ขอให้นางเอกอย่าเพิ่งบอกพระเอกว่าเดมิดมาหาบูรุตนางเอกเองก็รับปากครับแต่ว่าทันใดนั้นเองพระเอกก็โทรมาหานางเอกนางเอกก็พยายามเลี่ยงไม่พูดว่าเดมิดมาแต่ว่าพระเอกก็ได้ขอคุยกับบูรุตซึ่งบูรุตเองก็ดันพูดออกไปตามประสาเด็กว่าเขาเล่นกับน้าเดมิดที่มาจากออสเตรเลียสนุกมากเลยพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยไม่โอเคสุดๆก็เลยสั่งให้นางเอกรีบพาบูรุตกลับมาที่บ้านเดี๋ยวนี้นางเอกก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องพาบูรุตกลับไปที่บ้านของพระเอกก่อนซึ่งการมาเจอบูรุตของเดมิดนั้นเธอก็ได้ทำไปเพื่อตั้งใจจะสร้างความสนิทสนมกับบูรุตและก็หวังให้บูรุตเนี่ยเลือกจะมาอยู่กับเธอแทนพระเอกนะครับและแผนของเธอกับฮาคารจะได้ดำเนินต่อไปและเมื่อพระเอกกลับมาที่บ้านเขาก็ได้ถามกับนางเอกว่ารู้หรือเปล่าว่าเดมิดจะมาหาบูรุตนางเอกก็บอกนะครับว่าเธอไม่รู้อยู่ๆเดมิดก็มาเองพระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าหลังจากนี้ห้ามให้นางเอกพาบูรุตออกไปข้างนอกอีกซึ่งนางเอกก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าเธอเองก็เห็นว่าเดมิดเป็นคนใจดีแล้วบูรุตเองก็ดูโอเคกับเดมิดด้วยและในคืนนั้นเนี่ยบูรุตก็ยังนอนฝันร้ายครับแล้วก็คิดถึงพ่อกับแม่มากเขาก็เลยร้องไห้ออกมากลางดึกพระเอกกับนางเอกก็เลยรีบเข้าไปปลอบและนางเอกก็ได้นอนเป็นเพื่อนกับบูรุตในคืนนี้ซึ่งหลังจากนั้นในตอนเช้าพระเอกก็ตื่นขึ้นมาครับแล้วก็เห็นนางเอกอยู่กับบูรุตมันก็เลยทำให้เขารู้สึกอุ่นใจแล้วก็สบายใจมากขึ้นและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปหาแม่ครับซึ่งในตอนนี้แม่ของเขาก็ได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจมากจากเหตุการณ์อุบัติเหตุของเดเมียนแล้วก็เซเนฟมันก็เลยทำให้ตอนนี้แม่ของเขาต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็กลายเป็นคนที่ยังไม่ได้สติเท่าไหร่นักส่วนทางด้านฟาโทสเธอก็ได้ไปกินข้าวที่ร้านอาหารตามปกติตามแบบฉบับของเธอนะครับแต่ก็บังเอิญมาเจอกับทาริกที่ได้มาที่ร้านนี้แล้วก็เห็นฟาโทสเข้านะครับฟาโทสก็เลยพยายามอ้างว่าเธอแค่มาตามคำแนะนำของเพื่อนเท่านั้นแล้วมันก็ดีที่ได้เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวแบบนี้บ้างทาริกเองก็แอบนึกสงสัยในใจนิดหน่อยครับแต่ก็ตัดสินใจนั่งลงกินข้าวด้วยกันกับฟาโทสด้วยซะเลยส่วนทางด้านของอาซุมานนั้นเมื่อวันก่อนเธอก็ได้อ้างกับนางเอกว่าเธอมีทัศนศึกษากับทางโรงเรียนที่ต่างจังหวัดนางเอกก็ยอมให้อาซุมานไปครับแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยอาซุมานโกหกเธอนั้นแค่ไปค้างกับเพื่อนแล้วก็ปาร์ตี้ด้วยกันเท่านั้นและในวันนี้อาซุมานก็ได้ไปที่ร้านเสื้อผ้าและด้วยความอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นเธอก็เลยแอบขโมยเสื้อผ้าจากร้านใส่ไปในกระเป๋าออกมาด้วยครับและเจ้าหน้าที่ก็จับได้ว่าเธอขโมยของก็เลยพาไปที่สถานีตำรวจทางตำรวจก็เลยติดต่อไปหานางเอกให้รีบมาที่สถานีตำรวจด่วน และนางเอกที่เพิ่งจะพาบูรุตไปทำกายภาพเสร็จเมื่อได้รู้เรื่องก็ตกใจมากครับแล้วก็รีบไปหาอาซุมานโดยที่เธอนั้นก็จำเป็นต้องพาบูรุตไปด้วยและเมื่อไปถึงอาซุมานก็พยายามบอกนะครับว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำส่วนนางเอกเองก็พยายามเคลียร์กับเจ้าของร้านและก็บอกให้ยกโทษให้กับอาซุมานด้วยครับเพราะว่าเธอก็ยังเด็กจนเจ้าของร้านนั้นก็ยอมนะครับแล้วก็ไม่เอาเรื่องแล้วก็บอกให้นางเอกเนี่ยดูแลอาซุมานให้ดีๆนะอย่าให้เธอมาทำนิสัยขโมยแบบนี้อีกส่วนทางด้านบูรุตนั้นก็นั่งเล่นแล้วก็คุยกับตำรวจในสถานีครับแล้วพระเอกก็ได้โทรเข้ามาที่โทรศัพท์ของนางเอกบูรุตก็เลยรับสายแล้วก็บอกนะครับว่าตอนนี้เขาอยู่สถานีตำรวจพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากแล้วก็รีบให้ทาริกพาเขาไปที่นั่นทันทีและเมื่อนางเอกได้เจอกับพระเอกเธอก็ได้ขอโทษครับที่เธอพาบูรุตมาที่แบบนี้แล้วก็เจอเรื่องวุ่นวายด้วยพระเอกก็บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกแล้วเขาก็พานางเอกกับบูรุตกลับบ้านโดยที่อาซุมานนั้นก็เพิ่งได้รู้นะครับว่านางเอกได้ไปอยู่ที่บ้านของพระเอกเธอนั้นก็หวังอยากจะได้อยากจะมีเหมือนคนอื่นก็เลยเชียร์ให้นางเอกจับพระเอกมาเป็นแฟนซะชีวิตจะได้สบายขึ้นแต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยสักครั้งจากนั้นในวันรุ่งขึ้นครับพระเอกก็ย้ำอีกครั้งว่าห้ามพาบูรุตออกไปข้างนอกอีกแล้วก็บอกว่าตอนนี้เดมิดกำลังยื่นเรื่องขอสิทธิ์เลี้ยงดูบูรุตด้วยเขาไม่อยากจะให้เดมิดนั้นมาเจอกับบูรุตนางเอกก็บอกนะครับว่าเธอไม่เข้าใจในเมื่อเดมิดเป็นน้าของบูรุตแถมบูรุตก็ชอบเดมิดเดมิดก็น่าจะมีสิทธิ์ได้ดูแลบูรุตนะพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันซับซ้อนมากกว่านั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาขอแค่อยากให้เดมิดมาเจอกับบูรุตก็พอแล้วซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเดมิดก็ได้โทรหาเดนิสครับแล้วก็ขอเจอบูรุตอีกเดนิสได้ฟังก็ไม่พอใจมากเพราะว่าให้เจอในครั้งนั้นมันก็น่าจะพอแล้วเขาก็เลยปฏิเสธไปครับแต่ว่าเดมิดเองก็ยังไม่ลดละความพยายามของเธอโดยหลังจากนั้นนะครับนางเอกก็ได้ดูแลบูรุตแล้วก็ทำงานของเธอไปตามปกติแต่ว่าอาซุมานก็ดันมาหานางเอกที่บ้านของพระเอกนางเอกนั้นก็ไม่โอเคครับแล้วก็กลัวว่าจะเกิดปัญหาแต่ว่าเธอเองก็ไล่อาซุมานไปไม่ได้ส่วนทางด้านของเดมิดกับฮาคานก็ได้ไปคุยกับทนายครับโดยทนายก็ได้เน้นย้ำให้เดมิดเนี่ยใกล้ชิดกับบูรุตเอาไว้เพราะมันจะเป็นข้อได้เปรียบในการต่อรองในชั้นศาลเดมิดก็เลยตกลงครับแล้วก็เธอจะหาทางเข้าหาบูรุตให้ได้มากกว่านี้ซึ่งหลังจากนั้นฮาคานก็ได้ยื่นเรื่องข้อโต้แย้งฝั่งพระเอกกับศาลว่าฝั่งพระเอกเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวอาจจะไม่เหมาะกับการเลี้ยงดูเด็กได้เหมือนกับเขาที่มีครอบครัวแล้วพระเอกได้อ่านข้อโต้แย้งก็หงุดหงิดมากครับที่มันดูเหมือนว่าเดมิดกับฮาคานพยายามจะใช้บูรุตเป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์ของตัวเองแบบนี้ซึ่งหลังจากนั้นเดมิดก็ไม่ได้ติดต่อกับเดนิสและก็มุ่งหน้าไปหาบูรุตด้วยตัวเองที่บ้านพระเอกครับและเมื่อนางเอกได้รู้ว่าเดมิดมาเธอก็พยายามขวางไม่ให้เจอกับบูรุตแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จเดมิดเองก็ยื่นข้อเสนอไปครับว่าหลังจากนี้เธอจะมีอำนาจมากกว่าพระเอกซะอีกแล้วนางเอกอาจจะต้องมาทำงานให้กับเธอก็ได้ซึ่งอาซุมานนั้นก็เห็นดีด้วยกับเดมิดครับเพราะว่าเธอก็คิดว่าเดมิดเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แต่ว่านางเอกนั้นก็เหมือนไม่อยากจะเอาด้วยในเรื่องนี้และก็บอกไปครับว่าตอนนี้เนี่ยเธอไม่อยากจะให้มีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นที่นี่ ส่วนทางด้านของพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้านเพื่อจะเอาเอกสารครับ โดยเขาก็ได้โทรหาเดนิสและก็บอกนะครับว่าตอนนี้เดมิดกำลังยื่นเรื่องขอเลี้ยงดูบูรุตอยู่ เดนิสเองก็ไม่พอใจครับ และก็เริ่มเข้าใจเจตนาของเดมิดที่พยายามจะมาเจอบูรุตแล้ว ซึ่งทันใดนั้นเองพระเอกก็ได้เข้าไปในบ้าน แล้วก็ได้เจอกับเดมิด เดมิดได้เห็นพระเอกกลับมาก็เลยขอตัวกลับก่อน ซึ่งพระเอกก็ไม่พอใจมากครับ ก็เลยเรียกนางเอกมาคุยด้วย นางเอกก็บอกนะครับว่าเธอไม่รู้จริงๆ ว่าเดมิดจะมาที่นี่ แล้วเธอก็ห้ามเดมิดแล้วด้วย พระเอกก็ย้ำกับนางเอกอีกรอบครับว่าการพิจารณาคดีและรับเลี้ยงดูบูรุตมันกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเดมิดได้สิทธิ์เลี้ยงดูบูรุตมันจะกลายเป็นเรื่องที่เลวร้ายแน่ๆ เขาอยากจะให้นางเอกเข้าใจและก็ช่วยหาทางไม่ให้เดมิดมาเจอกับบูรุตอีกซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็เลยรีบโทรหาเอนจินนะครับให้มาที่บ้านของเขา และเมื่อเอนจินมาพวกเขาก็นั่งคุยกันถึงเรื่องสัญญาหุ้นของเดเมียกับเซเนฟครับ โดยพ่อแม่ของเดเมียก็ได้ยกหุ้นให้กับเดมิด ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดเมียนั้นก็ไม่ยอมครับ เขาก็เลยเก็บเอกสารเหล่านี้เอาไว้ที่ตัวเอง แล้วตอนนี้เอกสารก็อยู่ที่พระเอก พระเอกกับเอนจินก็เลยปรึกษากันนะครับว่าจะต้องเก็บเอกสารนี้เอาไว้ เพื่อไม่ให้ทางเดมิดได้เปรียบในเรื่องที่จะมีส่วนในบริษัทของพวกเขาซึ่งในระหว่างที่พระเอกกับเอนจินคุยกันอยู่ อัสซูมานก็ดันบังเอิญได้ยินครับ เธอก็เลยรอพระเอกกับเอนจินออกไป แล้วก็แอบถ่ายรูปเอกสารเหล่านั้นเก็บไว้ ส่วนทางด้านของเดนิสก็ได้โทรไปโวยวายกับเดมิดนะครับว่าเขารู้เจตนาของเดมิดแล้ว และเขาจะไม่ยอมให้เดมิดได้ทำตามแผนเด็ดขาด เพราะสิ่งที่เดมิดทำมันจะเกิดผลกระทบอย่างใหญ่หลวงกับทุกคน ต่อมาในตอนกลางคืนครับนางเอกก็ได้ขอพระเอกกลับไปที่บ้าน เพื่อจะเอาหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่นของเธอหน่อย แต่ว่าพระเอกนั้นก็บอกนะครับว่าเขาไม่อยากจะให้บูรุตอยู่คนเดียว เขาก็เลยจะให้ทาริกไปเอาหนังสือที่บ้านนางเอกมาให้ แล้วพระเอกก็ได้โทรหาทาริกครับ แต่เมื่อทาริกไปถึงกลับพบกับฟาโทส และเขาก็เลยรู้ทันทีครับว่าฟาโทสเนี่ยปั้นเรื่องเป็นไฮโซขึ้นมา ฟาโทสนั้นก็ขอร้องนะครับว่าไม่ให้ทาริกเนี่ยบอกความจริงกับเอนจิน ซึ่งทาริกเองก็เห็นใจครับ ก็เลยยอมช่วยฟาโทสในครั้งนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ถึงวันพิจารณาคดี บูรุตเองก็บอกนะครับว่าเขาต้องการจะอยู่กับพระเอกเท่านั้น แต่ว่าทางฝั่งของฮาคานกับเดมิดกลับเอาเอกสารว่ามีหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทพระเอกที่เดเมียยกให้เธอมาให้ศาลดูครับ พระเอกนั้นก็ตกใจมากที่เอกสารเหล่านี้มันหลุดไปอยู่กับเดมิดได้ยังไงและทางทนายความของพระเอกก็เลยแย้งไปนะครับว่าเอกสารที่เดมิดมีมันเป็นแค่สำเนาไม่ใช่ตัวจริง และมันก็ไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานอะไรได้ ผู้พิพากษาก็เลยเลื่อนนัดการพิจารณาคดีออกไปก่อนครับ และก็ได้ตัดสินให้บูรุตไปอยู่ในความดูแลของฮาคานและเดมิดจนกว่าจะมีการตรวจสอบเอกสารเสร็จสิ้น ทางนี้ก็เพราะว่าเดมิดถือว่าเป็นน้าและก็เป็นคนในครอบครัวของบูรุตนั่นเองครับ และ อี พี ที่สามก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้เรื่องราวเนี่ยมันชักจะวุ่นวายแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อทางฝั่งเดมิดกับฮาคานได้ต่อสู้แย่งชิงสิทธิ์การเลี้ยงดูบูรุตกับพระเอกโดยฮาคานนั้นก็มีแผนจะโค่นล้มแล้วก็ทำลายพระเอกให้สิ้นซากครับแล้วในตอนนี้ทางพระเอกก็เสียเปรียบอย่างมากซึ่งสุดท้ายแล้วพวกเขาจะหาทางโต้แย้งกลับแบบไหน ก็คงต้องตามลุ้นกันต่อใน อี พี หน้านะครับ มีความเห็นยังไงกับ อี พี นี้ คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ แล้วถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใคร กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ